สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับ เมื่อพระเยซูทรงเรียกและก็แต่งตั้งสาวก 12 คนแล้ว พระองค์ก็เสด็จเข้าไปในบ้าน ฝูงชนก็มาชุมนุมกันอีกครับ จนพระเยซูและพวกสาวก ไม่สามารถ รับประทานอาหารได้ครับ บ้าน ที่คาเบอร์นาอุม อาจเป็นบ้านของ เปโตร หรือเป็นบ้านของสาวกคนใดคนหนึ่งครับแต่ที่แน่ๆบ้านในที่นี่ ไม่ใช่บ้านที่นาซาเรตแน่นอนครับเพราะว่า พระเยซูได้ทรงย้าย มาอยู่ที่คาเปอร์นาอุม หลังจากที่ยอห์น ถูกประหารชีวิตครับท่านมัทธิวได้บันทึกว่าเมื่อพระเยซูทรงทราบข่าวว่ายอห์นถูกจำจอง พระองค์ก็เสด็จไปยังกาลิลี และก็ทรงย้ายที่ประทับจากเมืองนาซาเรต ไปยังเมืองคาเปอร์นาอุมครับ คาเปอร์นาอุมห่างจากนาซาเรตประมาณ 20 ไมล์ครับ ทีนี้ข้อถัดไปเป็นข้อที่น่าสนใจครับ เมื่อญาติพี่น้องของพระองค์ได้ยินเหตุการณ์นั้น เขาก็ออกไปเพื่อจะจับพระองค์ไว้ ด้วยเขาว่าพระองค์วิกลจริต ส่วนพวกธรรมจารย์ซึ่งได้ลงมาจากกรุงเยรูซาเล็มก็กล่าวว่า ผู้นี้มีนายผีเบเอลเซบูลเข้าสิง เพราะเขาขับผีออกได้ ก็ใช้อำนาจของนายผีนั้นถ้าเราสังเกตการเล่าเรื่องของท่านมาระโก หลายครั้งเราพบว่า มาระโกจะนำเรื่องสองเรื่องมาซ้อนกันครับ คือเริ่ม เรื่องที่หนึ่ง แล้วก็แทรก ขัดจังหวะเข้ามาด้วยเรื่องที่สอง แล้วก็กลับมาจบในเรื่องแรก เหตุการณ์ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันครับ คือญาติพี่น้องมาหาพระเยซูเป็นเรื่องแรกครับแล้วก็พวกธรรมจารย์ มาจากเยรูซาเล็มก็มาหาพระเยซูเช่นเดียวกันครับ ผมขอยกตัวอย่างการเล่าเรื่องแบบซ้อนของท่านมาระโกยกตัวอย่างจากบทที่5ครับ เมื่อพระเยซูกำลังเดินทางเพื่อไปรักษาบุตรสาวของ นายธรรมศาลาที่ชื่อไยรัส แล้วมาระโกก็แทรกเรื่องหญิง โลหิตตก12 ปี เข้ามาสัมผัสพระองค์แล้วก็กลับไปที่เรื่องเดิมครับคือเรื่องลูกสาวไยรัสอีกครั้งหนึ่งอีกตอนหนึ่งในบทที่11ขณะที่มาระโกกำลังเล่าเรื่องพระเยซู เห็นต้นมะเดื่อแล้วก็ทรงหิว เมื่อมะเดื่อไม่มีผล พระเยซูก็สาปต้นมะเดื่อ แล้วมาระโกก็แทรกเรื่องการชำระพระวิหารเข้ามา แล้วก็จบลงด้วย เรื่องการสาปต้นมะเดื่ออีกครั้งหนึ่งครับ นักวิชาการหรือนักศาสนศาสตร์เรียกการเล่าเรื่องแบบนี้ว่าการเล่าเรื่องแบบแซนด์วิช ซึ่งเราพบบ่อยในพระกิตติคุณมาระโกครับ เหตุการณ์ครั้งนี้บอกว่าญาติพี่น้องจากเมืองนาซาเรตมาหาพระเยซู ส่วนพวกธรรมจารย์ก็เดินทางมาจากเยรูซาเล็ม เพื่อที่จะโจมตีว่าพระเยซูมีผีสิงครับ ท่านมาระโกจงใจนำเรื่องสองเรื่องมาประกบกัน เพราะต้องการให้มีความหมายทางศาสนศาสตร์ด้วยครับ ก่อนอื่นให้เราพิจารณาเหตุการณ์แรกก่อนครับ ในภาษาไทยมีการแปล มีการใช้ศัพท์ที่แตกต่างกันออกไป แล้วแต่ละฉบับครับ ฉบับ 1971 บอกว่าเมื่อญาติมิตรของพระเยซู ได้ยินเหตุการณ์นั้นแล้ว เขาก็ออกไปเพื่อที่จะกันพระองค์ไว้ ด้วยเขาว่าพระองค์วิกลจริตเสียแล้ว ทีนี้ฉบับคิงเจมส์ บอกว่าเมื่อญาติมิตรของพระองค์ได้ยินเหตุการณ์นั้น เขาออกไปเพื่อที่จะจับพระองค์ไว้ ด้วยเขาบอกว่าพระองค์วิกลจริตแล้ว ทีนี้ฉบับของคาทอลิก แปลว่า เมื่อพระญาติของพระองค์ได้ยินเช่นนี้ ก็ออกไปคุมพระองค์ไว้ เพราะคิดว่าทรงเสียสติ ฉบับมาตรฐานครับ เมื่อญาติพี่น้องของพระองค์ได้ยินเหตุการณ์นี้ ก็ออกไปรั้งพระองค์ไว้ เพราะพวกเขาบอกว่าพระองค์เสียสติแล้ว ทีนี้เราพอที่จะจับประเด็นได้ว่า พวกญาติมิตรญาติพี่น้องของพระเยซู ได้ยินข่าวแล้วก็เดินทางมาจากนาซาเรต เพื่อที่จะกันพระองค์ หรือจับพระองค์ หรือออกมาคุมพระองค์ หรือออกไปรั้งพระองค์ไว้ เพราะเข้าใจกันว่าพระองค์วิกลจริต หรือทรงเสียสติแล้วครับ เหตุการณ์อะไรที่ทำให้หลายคนสรุปว่า พระเยซูวิกลจริต เราก็ไม่ทราบชัดเจนครับ แต่เราพอที่จะเห็นได้ถึงความห่วงใย ความรับผิดชอบหรือ สิ่งที่ต้องการปราม จากญาติพี่น้องต่อพระเยซูครับ เป็นวัฒนธรรมของคนสมัยนั้นครับ ถ้าหากคนในครอบครัว วิกลจริตหรือเสียสติ ญาติพี่น้องก็ต้องออกไปคุมออกไปจับออกไปรั้งออกไปกันเอาไว้ครับ เพื่อ คนคนนั้นจะไม่ได้ รับความเดือดร้อน หรือคนนั้นทำให้คนอื่นเดือดร้อน หรือก็นำความอับอายขายหน้ามาสู่วงญาติพี่น้อง ในตอนนี้มาระโกไม่ได้กล่าวถึงว่าบิดาหรือโยเซฟ เข้าใจว่าโยเซฟ อาจจะเสียชีวิตไปแล้วครับ อีกเหตุผลหนึ่งที่พวกญาติพี่น้องเป็นห่วง ก็คือพระเยซูไม่มีเวลารับประทานอาหาร พระเยซูขัดแย้งกับหลายๆกลุ่มครับ เช่นขัดแย้งกับพวกฟาริสี ขัดแย้งกับพวกธรรมจารย์ ขัดแย้งกับพวกเฮโรด ซึ่งเป็นผู้มีอำนาจในท้องถิ่นครับ พระเยซูถูกโจมตีในหลายๆเรื่องครับ เช่นเรื่องผิดกฎธรรมบัญญัติ เรื่องการรักษาโรคในวันสะบาโต เรื่องการลบหลู่พระนามพระเจ้า ไม่ยึดปฏิบัติตามธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมของชาวยิว แถมยังตีความหมายโทราหรือพระบัญญัติเสียใหม่ครับ มีฝูงชนมากมายติดตามพระเยซูและก็ต้องการให้พระองค์รักษาโรค บรรยากาศตอนนี้คือเหล่าญาติมิตรพี่น้องรวมทั้งคุณแม่และก็น้องๆของพระเยซูได้ยินเหตุการณ์ก็เดินทางมาพบ พระเยซูเดินทางมา ก็ไกลพอสมควรครับ 20 ไมล์ มาตอนนี้เรารู้ว่าทุกๆคนครับ แม้แต่คนใกล้ชิด คนในครอบครัว คนในถิ่นฐานบ้านเกิด ก็ยังไม่เข้าใจว่าพระองค์เป็นใคร มาระโกกล่าวถึง3เหตุการณ์สำคัญครับ คือ 1 พระเยซู ไม่มีเวลารับประทานอาหาร ญาติพี่น้อง เดินทางมาเพื่อที่จะจับพระองค์ เพราะคิดว่าพระองค์ทรงขาดสติ และก็พวกธรรมจารย์จากเยรูซาเล็ม เดินทางมาจับผิดและก็โจมตีว่าพระเยซูมีผีเข้าครับ ถ้าเราจะรวมข้อที่ 21 กับข้อ 31 เข้าด้วยกันก็จะสรุปได้ว่า จะมีทั้งมารดา พวกน้องชาย น้องสาว ญาติพี่น้อง ญาติมิตรของพระเยซูอาจจะเป็น อาน้าลุง รวมอยู่ด้วยครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือพวกธรรมจารย์ที่เดินทางมาจากเยรูซาเล็ม ไม่ได้มาเพราะว่าเป็นห่วงพระองค์ครับ แต่มาเพื่อที่จะโจมตีว่า พระเยซูมีผีที่เป็นนายผี ชื่อผีเบเอลเซบู เข้าสิง เพราะว่าเป็นเหตุให้พระองค์สามารถขับผีออกได้ครับ และพระเยซูก็โต้พวกธรรมจารย์ว่า ถ้าพระองค์มีอำนาจมาจากผีร้ายเพราะขับผีได้ ก็เท่ากับว่าอาณาจักรของซาตานแย่งชิงอำนาจกันเอง และก็เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ พระองค์ได้ตรัสในข้อที่ 25 ว่า ถ้าครอบครัวใดแตกแยก ถ้าอาณาจักรใดแตกแยก ก็คงจะตั้งอยู่ไม่ได้ครับ พระเยซูกำลังกล่าวเป็นในๆว่าถ้ามารซาตานเปรียบเสมือนคนแข็งแรง แต่ตอนนี้กำลังถูกจับตัว เพราะว่าพระบุตรพระเจ้าได้เริ่มปรากฏตัวขึ้นครับ ส่วนเรื่องญาติพี่น้องที่คิดว่าพระองค์วิกลจริต ก็มีประโยคหนึ่งครับที่ทำให้ พวกญาติพี่น้องอาจจะแปลกใจเพิ่มขึ้นไปอีกครับ หรืออาจจะเป็นการย้ำว่าพระองค์เสียสติจริงๆ ก็คือประโยคที่ว่า เมื่อพวกเขาทูลพระองค์ว่านี่แน่มารดาและก็น้องชายของท่านมาหาและก็อยู่ข้างนอก พระเยซูก็ตรัสว่า ใครเป็นมารดาของเรา ใครเป็นพี่น้องของเราครับ พระเยซูเสียสติจริงๆ จนไม่รู้ว่าใครเป็นญาติพี่น้องแล้วหรือ แล้วพระองค์ก็ทอดพระเนตรคนที่นั่ง ล้อมรอบแล้วก็ตรัสว่าคนเหล่านี้เป็นพี่น้อง เป็นมารดาของเรา ใครที่ทำตามพระทัยของพระเจ้า คนนั้นแหละเป็นพี่น้องชายหญิง และก็เป็นมารดาของเราครับ คำเฉลยว่าพระองค์เป็นใคร ได้ออกมาจากปากของเปโตร และก็นายร้อยชาวโรมันครับ ครั้งหนึ่งพระองค์ทรงถามพวกเหล่าสาวกของพระองค์ว่าคนทั้งหลายพูดกันว่าเราเป็นใคร พวกเขาก็ตอบว่าหลายคนคิดว่าพระองค์เป็นยอห์นผู้ให้บัพติศมาที่เป็นขึ้นจากความตาย บางคนก็บอกว่าพระองค์เป็นเอลียา ที่กลับมาเกิด บางคนก็ว่าเป็นหนึ่งในพวกผู้เผยพระวจนะ แล้วพระองค์ก็ทรงถามสาวกต่อว่าแล้วพวกท่านเองล่ะ คิดว่าเราเป็นใครเปโตรก็ทูลว่าพระองค์เป็นพระคริสต์ หรือเป็นพระเมสสิยา แล้วพระองค์ก็ตรัสสั่งพวกสาวกไม่ให้บอกใคร ถึงเรื่องของพระองค์ อีกตอนหนึ่งครับฝ่ายพระเยซูทรงร้องเสียงดัง แล้วก็สิ้นพระชนม์ ขณะนั้นม่านในพระวิหารก็ขาดออกเป็นสองท่อน ตั้งแต่บน ตลอดจนถึงข้างล่าง นายร้อยที่ยืนอยู่ตรงพระพักตร์พระองค์เมื่อเห็นว่าพระองค์สิ้นพระชนอย่างนั้นแล้วจึงพูดว่า แท้ที่จริง ท่านผู้นี้เป็นพระบุตรพระเจ้า ในพระกิตติคุณบรรยายว่าพวกญาติพี่น้อง ประชาชนชาวเมืองนาซาเรตก็เข้าใจผิดพระเยซูครับ ไม่ใช่แต่ญาติพี่น้องพวกธรรมจารย์หรือคนชาวเมืองนาซาเรตครับ คนสมัยปัจจุบันนี้ก็ยังเข้าใจผิด ว่าพระเยซูเป็นใครครับ ผู้ที่ติดตามพระเยซู สาวกของพระองค์ทั่วโลก ต้องเผชิญกับการเข้าใจผิด การถูกโจมตี การถูกใส่ร้าย และก็ถูกข่มเหงอยู่เนืองๆครับ มาระโกได้เขียนพระกิตติคุณเพื่อหนุนใจคริสเตียนในกรุงโรม ที่กำลังถูกข่มเหง อย่างหนักในสมัยนั้นครับ ครั้งหนึ่งที่นาซาเรตมีคนกล่าวในเชิงดูถูกพระเยซูว่าคนนี้เป็นช่างไม้เป็นลูกของมารีไม่ใช่หรือ ยากอบโยเซฟยูดาสและซีโมนก็เป็นน้องชายของเขาไม่ใช่หรือ และน้องสาวของเขาก็อยู่ที่นี่กับพวกเราไม่ใช่หรือ พวกเขาก็จึงไม่พอใจและขัดเคืองในตัวพระเยซูในยอห์นบทที่7ข้อ5ได้บอกว่าแม้แต่พวกน้องๆของพระองค์ ก็ไม่ได้วางใจในพระองค์ ยอห์นบทที่1ข้อ10บอกว่าพระองค์ทรงอยู่ในโลก ที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมาทางพระองค์ แต่โลกไม่รู้จักพระองค์ พระองค์เสด็จมายังบ้านเมืองของพระองค์ แต่ชาวบ้านชาวเมืองของพระองค์ ไม่ต้อนรับพระองค์ พระเยซูทรงเป็นพระบุตรพระเจ้า แต่ก็มีคนเข้าใจผิด ว่าถูกผีสิง เป็นคนเสียสติ พระองค์ทรงถูกโจมตีถูกทำร้าย ถูกตรึงบนไม้กางเขน เราล่ะครับเคยถูกเข้าใจผิด ถูกโจมตีถูกใส่ร้าย หรือถูกดูหมิ่นเหยียดหยามบ้างหรือไม่ครับ ผมขอหนุนใจและก็จบด้วยคำพูดของท่านเปาโล ที่บอกว่า เราเป็นคนโง่เพราะเห็นแก่พระคริสต์ เพราะว่าท่านทั้งหลายรู้จักพระคุณของพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราแล้วว่า แม้พระองค์ทรงมั่งคั่ง ก็ยังทรงยอมเป็นคนยากจน เพราะเห็นแก่ท่านทั้งหลาย เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนมั่งมี เนื่องจากความยากจนของพระองค์ หวังว่าพบกันอีกในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ